สวัสดีครับ ผมต้นตัวเทพฟุตบอล อยากรู้ทุกเรื่องของฟุตบอล มาที่นี่ ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอเสนอ นิว ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ หัวใจที่แข็งแกร่งเท่านั้น ที่จะการันตีความสำเร็จ มันอาจจะเป็นปมของใครหลายคนที่ต้องตกอยู่ภายใต้ร่มเงา หรือการก้าวตามรอยเท้าของใครสักคน ซึ่งที่ยากไปกว่านั้นนะครับ มันคือรอยเท้าของชายผู้เป็นพ่อ คำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น คือคำพูดที่ใช้สำหรับใครสักคนที่ประสบความสำเร็จตามรอยเท้าของผู้เป็นพ่อ แต่ในสนามฟุตบอลมันไม่ได้ง่ายเช่นนั้นครับ เพราะในแต่ละรอยเท้าของนักฟุตบอลสักคนหนึ่ง ที่พยายามก้าวตามผู้เป็นพ่อ คนคนนั้นเขาอาจจะต้องก้าวเท้าออกไปแต่ละก้าวให้มั่นคงกว่าคนทั่วไป เพื่อที่เขาจะได้ไม่หวั่นไหว จนท้อใจและหยุดเดิน กับคำครหาที่ว่าเด็กเส้น ชื่อของนิว ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์หลายๆคน พอได้ยินนามสกุลพ่วงจันทร์แล้ว หลายคนต้องรู้สึกคุ้นหู โดยเฉพาะเหล่าแฟนบอลไทยในยุค 90 คงไม่มีใครไม่รู้จักไพโรจน์ พ่วงจันทร์ อดีตกองหลังทีมชาติไทย ที่เคยคว้าแชมป์ซีเกมได้เมื่อปี 1993 ไพโรจน์ พ่วงจันทร์ผู้เป็นพ่อ ถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพล ต่อตัวของฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์เป็นอย่างมาก เขาอาจจะไม่ทันดูตอนที่พ่อเล่นให้กับทีมชาติ แต่เขาก็พอได้เห็นพ่อเตะฟุตบอลตามงานต่างๆ บ้าง โดยนิวได้เคยกล่าวไว้ว่าพ่อชอบจับผมไปนั่งตามสนามหญ้า ไปดูฟุตบอลตามสนามต่างๆ ปล่อยให้ผมวิ่งลงไปเตะบอล มันเลยทำให้ผมซึมซับ และโตมากับฟุตบอลมาโดยตลอด นี่คือคำพูดของลูกชายอดีตกองหลังทีมชาติไทย ที่เคยได้เล่าถึงความหลังไว้ เด็กหนุ่มผู้ที่มีสายเลือดนักฟุตบอลตั้งแต่เด็กกับความฝันในการเป็นนักฟุตบอล โดยคุณพ่อของเขาได้ส่งให้นิวเข้าเรียนโรงเรียนกีฬาจังหวัดกรุงเทพตั้งแต่ตอนอายุ 10 ขวบ และมีเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันอย่างเจชนาทิพย์ บาสพีรพัฒน์ด้วยความที่นิวมีคุณพ่อที่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย ในสมัยที่เขาอายุได้ 12 ปี นิวได้ติดทีมเยาวชนทีมชาติไทย เพื่อนๆในทีมต่างมองว่านิวนั้นคือเด็กเส้นของพ่อ ในการติดทีมชาติในครั้งนั้น เรื่องราวบางเรื่องนะครับ อธิบายไปก็อาจจะไม่มีใครเข้าใจ มันจึงต้องใช้ผลงานในการเป็นคำตอบเพื่ออธิบายให้กับพวกเขาเท่านั้น นิวได้เรียนรู้เรื่องฟุตบอล และเรื่องการใช้ชีวิตทั้งในและนอกสนาม จากชายผู้เป็นพ่อ เหมือนกับว่าคุณพ่อของเขาเป็นทั้งพ่อและโค้ชส่วนตัวของนิวเลยก็ว่าได้ สิ่งที่พ่อได้ปลูกฝังให้นิวในการเป็นนักฟุตบอล นั่นก็คือความขยันซ้อม และอดทนต่อแดด ฝน และที่สำคัญ คือการอดทนต่อคำคน พอขึ้นม.1 นิวก็ได้ย้ายออกไปศึกษาต่อที่โรงเรียนสตรีวิทยา 2 และสั่งสมประสบการณ์ฟุตบอลที่นั่น จนเข้าสู่ช่วงมัธยมปีที่ 5 สโมสรฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดได้เข้ามาทำอะคาเดมี่ทำให้นิวได้มีโอกาสซ้อมกับทีมเยาวชนของ SCG เมืองทองยูไนเต็ด เขาได้สัมผัสฟุตบอลระดับอาชีพ เมื่อเขาร่วมทีมบ้านเกิดกับสุพรรณบุรี FC สโมสรในระดับดิวิชั่น 1 เมื่อปี 2011 ต่อมาในปี 2012 ด้วยความขยันอดทน และตั้งใจฝึกซ้อมทำให้นิวมีพัฒนาการที่ดีขึ้น และเขาก็ได้กลับมายังสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดและขยับขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จ แม้ว่าจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเมืองทองได้สำเร็จนะครับ แต่ในฤดูกาลที่เขาย้ายมายังเมืองทองยูไนเต็ดในตำแหน่งแดนกลาง มีรุ่นพี่ในทีมที่เก่งๆหลายคน ไม่ว่าจะเป็นดัสกรทองเหลา พิชิตพงษ์เฉยฉิวเลยทำให้นิวไม่มีที่ลงเล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดต่อมาโค้ชได้ให้เขาไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแม้ว่าจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดแต่นิวก็สามารถทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมและมันก็ส่งผลให้เจ้าตัวนั้นติดทีมชาติไทยชุด U19 ในตอนที่มีหัวหน้าโค้ชอย่างโค้ชช่วยทำให้นิวในนามทีมชาติเขาได้โอกาสในการลงเล่นในแดนกลางในตำแหน่งที่เขาถนัดอีกครั้งหนึ่งในปี 2012 เรียกได้ว่าหลายคนเริ่มรู้จักชื่อของนิวฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์หลังจากที่ชื่อของเขาถูกตีลงหนังสือพิมพ์กีฬาทุกสำนักเมื่อนิวนั้นสามารถแจ้งเกิดจากลูกยิงไกลระยะกว่า 30 หลาบอลพุ่งเสียบคานเข้าประตูไปอย่างสวยงามและเป็นการใส่สกอร์ให้กับทีมชาติไทยชุด U19 เฉือนเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไปได้1-0 ในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกและในช่วงที่ฟอร์มการเล่นของนิวกำลังไปได้สวยและได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องทั้งในสโมสรและในทีมชาติแต่ทว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับนิวและดูเหมือนว่ามันจะเป็นอุปสรรคที่เข้ามาขวางเส้นทางความฝันของเขาเมื่อนิวได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หัวเข่าหน้าขาดจนทำให้ต้องพักรักษาตัวนานระยะเวลา7 เดือนนั้นแสนเจ็บปวดที่เขาต้องรักษาตัวกับเรื่องที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเองแต่สุดท้ายนะครับก็มีครอบครัวที่คอยดูแลและให้กำลังใจตอนที่นิวทำการรักษาตัวโดยคุณพ่อของนิวนั้นนะครับต้องออกจากการเป็นโค้ชเพื่อมาโยนบอลให้เขาโหม่งและเล่นฟุตบอลกับลูกชายเพื่อไม่ให้ลูกชายของเขานั้นห่างจากฟุตบอลนานจนเกินไปในวันที่ร่างกายของเขาไม่พร้อมแต่สิ่งที่สำคัญคือกำลังใจและมันก็ได้เสริมสร้างหัวใจของนิวให้แข็งแกร่งขึ้นนิวกลับมามีหัวใจนักสู้อีกครั้งหนึ่งเขาพยายามรักษาอาการบาดเจ็บแล้วรีบกลับคืนสนามมาให้เร็วที่สุดและหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับขึ้นมาสนามอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าตำแหน่งตัวจริงในทีมเมืองทองยูไนเต็ดของเขาก็หลุดไปทำให้เขาต้องย้ายออกจากเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็เป็นสโมสรเชียงรายได้ติดต่อซื้อตัวนิวไปร่วมทีมณที่สโมสรใหม่มันย่อมต้องปรับตัวในช่วงแรกๆจากการร้างสนามไปนานทำให้นิวดูขาดความมั่นใจไปพอสมควรกำลังใจจากเพื่อนร่วมทีมและครอบครัวคือเครื่องยึดเหนี่ยวที่ทำให้นิวมีจิตใจที่เข้มแข็งและมีพลังหัวใจของนักสู้ได้ก้าวต่อบวกกับการทำงานอย่างหนักทั้งในสนามซ้อมและการลงแข่งขันจริงและเมื่อรองเท้าเริ่มกระชับสนับแข้งเริ่มเข้าที่ความคุ้นเคยกับผืนหญ้ากลับมาและมันทำให้นิวเริ่มมั่นใจมากขึ้นและสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในแดนกลางภายในทีมได้สำเร็จและยังถูกรับเลือกจากโค้ชให้เขาเป็นกัปตันทีมเชียงรายยูไนเต็ดในความที่นิวอายุยังน้อยแต่หน้าที่ในการเป็นผู้นำของเขาเขากลับทำได้อย่างยอดเยี่ยมนิวสามารถควบคุมสถานการณ์ภายในทีมได้แล้วเรียกได้ว่าเขาคือหัวใจของทีมในตอนนั้นเพราะมันไม่มีความสำเร็จใดๆที่ไม่ใช้ความพยายามและเวลาและในที่สุดนิวก็กลับมามีรายชื่อในขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยอีกครั้งในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 45 และทำให้อนาคตของนิวกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งเมื่อใดที่คุณรู้สึกอยากจะล้มเลิกให้คิดถึงเหตุผลที่คุณเริ่มต้นครับ2ฤดูกาลผ่านไปในสีเสื้อกวางโซ่มหาภัยเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่าหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บเขาสามารถกลับมาเล่นฟุตบอลได้ดีกว่าเดิมอีกด้วยด้วยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงทำให้บางกอกกล๊าส FC ทุ่มงบกว่า 30 ล้านบาทในการคว้าตัวนิวไปร่วมทีมความท้าทายใหม่ๆก็ย่อมยิ่งทำให้หัวใจของเขามีความกระหายมากขึ้น นิวสามารถยึดตัวจริงในแดนกลางของทีมได้สำเร็จ แต่ทว่าฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงของนิวมันได้สวนทางกับสโมสรอย่างสิ้นเชิง เมื่อสุดท้ายนะครับบางกอกกล๊าส FC ต้องตกชั้นไปเล่นในที2ซึ่งการตกชั้นในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของสโมสร และหลังจากฤดูกาลได้จบลง ได้มีอีกหลายสโมสรในเจลีกที่ให้ความสนใจในมิดฟิลด์สายลุยคนนี้ไปร่วมทีม ซึ่งถือว่ามันได้กลายเป็นประตูแห่งเอเชีย ได้เปิดต้อนรับนิวแล้ว เมื่อสโมสรโออิตะทินิตะทีมน้องใหม่ในเจลีกได้ยืมตัวเขาไปใช้งาน1ปี เขากลายเป็นช้างศึกอีกหนึ่งตัว ที่ทำลายกำแพงแห่งความฝันของตัวเอง และวงการฟุตบอลไทย ในการออกไปก้าวตามช้างศึกอย่างเจชนาธิปรวมไปถึงคนอื่นๆ ที่เคยไปค้าแข้งในเจลีกและมันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่าคำว่าไอเด็กเส้นมันทำอะไรเขาไม่ได้ และถึงแม้ว่าเขาจะถูกมองว่าเป็นเด็กเส้น แต่ทว่ามันคือเส้นใหญ่ที่ใหญ่พอที่จะเติมเต็มความฝันของเขา ในการไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกระดับทวีปที่ประเทศญี่ปุ่น ในสถานที่ของคนที่เคยด่าเขาไว้ไม่เคยได้ไป มันไม่อาจจะใช้คำว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นสำหรับเขาได้ เพราะลูกไม้ลูกนี้นะครับได้หล่นออกมาไกลต้น และมันเป็นการหล่นออกมาไกล ที่ทำให้ชายผู้เป็นพ่อและครอบครัวที่เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่แห่งชีวิตของนิวนั้น ภูมิใจในตัวของเขา และนี่คือเรื่องราวที่น่ายกย่องของชายที่มีชื่อว่านิวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ชายหนุ่มที่ผ่านร้อนผ่านหนาว บนเส้นทางฟุตบอลมาอย่างโชกโชน และการที่เขาประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย มันผ่านมาด้วยคำคอรหา และรอยน้ำตา รวมไปถึงอาการบาดเจ็บที่รุนแรง ความกดดันจากการเป็นลูกของตำนานทีมชาติไทย และในวันนี้เขาได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วครับ ว่าสิ่งที่เขาพยายามต่อสู้มาตลอด ด้วยหัวใจนักสู้ของเขา มันทำให้เขาคือผู้ชนะ แม้ว่าระยะทางของเส้นทางฟุตบอลของนิว ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลสักแค่ไหน ขอให้หัวใจกับความฝัน มันเป็นเครื่องนำพา ให้เขาได้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดในชีวิตการค้าแข้งของฟุตบอล ในนามนักฟุตบอลทีมชาติไทย และนำประสบการณ์ที่ดี มาส่งต่อให้แก่ช้างศึกรุ่นหลังต่อไปครับ และตัวเทพฟุตบอลเอง ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับนิวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ประสบความสำเร็จในเจลีกครับ ขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล อย่ามัวแต่ปาหินใส่สุนัขที่เห่าคุณอยู่ข้างทาง จนทำให้คุณเสียเวลาในการไปตามหาความสำเร็จ วันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอล ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ